คุณยายสวัสดีครับคุณยายชื่ออะไรครับ
จ้า สุวรรณาจ้ะ
อันนี้ก็มีญาติพี่น้องมาคุยด้วยกันยายชื่ออะไรครับ
จ้ะ ยุ่นนาคาจ้ะ
ตอนนี้อยู่ กับบ้านยายมีปัญหาเหมือนกันไหมอยู่แถวไหน
ท่วมคือกันเลย
นั่นหลังนาน่ะ
ติดกันเนี่ยอันนี้ก็ติดกัน
จ้ะ จ้ะ
เอ่อเอ่อวันนี้มันลงหรือขึ้นครับ
ลง
ลง
ลงหลายไหมวันนี้
ไหลอยู่
อ๋อก็ปกติมันถึงนี่ไหม
ใช่ถึงถึง
ถึงนี่
ถึงถึงนี่เลยเนี่ย
ถึง
จ้ะ
ตัวตัวมาถึงลาดดินเนาะอันนี้ก็ลดลงไปสักคืบเนาะไม่ถึงคืบปะครึ่งคืบปะ
นี่ก็ให้
เนาะ
แขนไปไปแขน
มารออีกเจ้าหนึ่งไง
เขาอ๋อวันนี้เขาจะมาแจกของ
จ้ะ
ของประสบภัยเนี่ย
จ้ะ
มีอะไรอย่างนั้นอันนี้ของใครให้มาครับนี่ครับ
นี่ของสส
อันนี้ โสโสวิลัก
อ๋อสสเขาให้มาก็
จ้ะ
อันนี้มาถ่ายรูปเนี่ยมีอะไรอีก
ขอบคุณนะครับ ครับไม่มีครับผมมาถ่ายรูปเฉยๆอันนี้ก็ให้ยาแล้วนี่
จ้ะ
อ๋อยาสามัญประจำบ้านเนาะครับแล้วก็วันนี้ได้ข่าวว่าจะหลายหน่วยงานไหมอะไรที่กำลังเทศบาลกำลังแจกอยู่แถวนั้นไหม
จ้ะ
เจกเทศบาลเจกไปแล้วบ้านนี่ใช่
เทศบาลแจกไปแล้วจ้ะ
ยาแจกไปแล้ว แล้วก็วันนี้ใครมาจะ
บ้านก่อน
ว่า
ให้ความช่วยเหลือ
เออ ไอชื่ออะไร
อันนี้อยู่ไหนนี่
ผมเป็นครูศรีธนี ผมมาเดินดูน้ำเฉยๆดอก
<laughs> เนี่ย
คิดว่าจะมาเจกอีกกันดอก
<laughs> ผมเจอตะแก่นเลยให้ตังแกร้อยหนึ่งตะแก่นบ้าน
นี่ ตะแกน
<laughs> เห็นแกเลี้ยงงัวบอก
จ้ะ
<laughs> อันนั้นพี่ชายครับ
อ๋อ
เอ่อเดี๋ยวถามนิดนึงเอ่อแล้วได้ข่าวว่าพรุ่งนี้คนกรุงเทพเขาจะมาเนี่ย
ไม่รู้เด็
เนี่ยผมก็ได้ครับเข้ามาเห็น
จ้ะ ไม่รู้
เอ่อการเมืองก็จะมาเยี่ยมชมเห็นเขาเล่าให้ฟังอาจจะมาเยี่ยมชม
อ๋อ จ้ะ
อ่าโอเคตอนนี้ป้าก็ คงอีกสักสามสี่ห้าวันก็คงจะลดลงเนาะ
จ้ะ เพราะว่าน้ำมัน
ถ้ามีปัญหา
นิ่งนี่นะนี่นะมันก็หลุดลงไปหน่อยนึงเท่านั้นแหละ
อืม อืมครับแต่ว่าณห้องส้วมเขาได้ไหมครับ
กว่ามัน ไม่ได้เลย
ได้เลย
จริงอะ
จ้ะไม่ได้เลย
นู่นอันนั้นใช่ไหมนะมันรอยอันนั้นรอยมันซึม
จ้ะจ้ะ
<laughs> ใช่ไหม
นั่นแหละภาพอันใต้
<laughs> อยู่
ไม่มีใครว่าเขาได้จักบนแล้ว
แหละภาพ
นู่นนะ
<laughs> อันนั้น
คนละฝากหัวตะพานของฉันอยู่ฝากนู่น
อันนั้นขึ้นเป็นขึ้นเป็นฟุตเลย
จ้ะ
ฮะอันนู่นคือเท่ากัน
ของปะ ถึงเท่ากันไหม เท่ากันเลย
ระดับเท่ากันแล้วแหละฝากหัวตะพานด้วยกัน
อีปีอีปีห้าสามมันถึงหน้าต่างอ่ะเนาะ
โว้ยนู่นน่ะขอบหน้าต่างอีที่ห้าสามเอ้อ
เนี่ยถึงขนาดต่างโอ ก็เท่าตัวเนาะ
อันนี้
อืม
จ้ะ
อันนี้ก็
อันนี้มันยังไม่ถึงขัง
อันนี้มันครึ่ง
เออไม่ขาดเท่าไหร่เนาะ
เท่าไร อืม
จ้ะ
เพราะนั้นก็โอระวัง
อันนี้ก็
แต่จริงๆเนี่ยป้าในถ้าเขาแจกของอยากได้ประเภทอะไรมากน้ำข้าวสารหรืออะไร
อ๋อ แล้วแต่เขาแจกจ้าไม่ว่าเขาดอกเขามา
เดี๋ยวแต่เขาจะให้เนาะอืม โอเคครับ
แจกอะไรก็เอ
แจกกัน
อยากอะไรก็เอาเนาะอ่า
า จ้าไม่ได้ยาก
เห็นบางคนก็อยากได้น้ำบางทีน้ำมันขาดแคลนไปกินเนาะ
น้ำเขาก็มาแจกอยู่
อืมโอเคครับ
เออ
โอเคครับ
ไปอยู่ไห
ก็ได้เขาได้มาม่าท้องเทศบาลได้
นวะ
อืม ศาลาประชาคมของ
ของ นู่นน่ะไปทางนี้แหละก็อ้อมไปนู่นจ้ะ
นี่แหละทางนี้ ออก
ไปก็เลี้ยวขวา
ไปได้เลยเพราะ
เลี้ยวขวาเนาะป้าเนาะ
ไปเมื่อกี้
เลี้ยวขวาใช่ไหม
จ้าไปเลือก
ครับ
ขึ้นอ่างแล้วขึ้นฟัง
ขวาเนี่ย
ขึ้นขึ้นอ่างอ่างเลยครับขึ้นอ่าง
อ่างแล้ว
ไม่ขึ้นเนาะ
ครับ ไม่ขึ้นเนี่ยไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นจ้ะ
โอเคครับ โอเค ตอนนี้ก็ขอบคุณป้ามาดูรีวิวน้ำท่าเผื่อใครใจความช่วยเหลือก็แวะมาบ้านสวนผัก
จ้าจ้าจ้า
ยังเป็นแบบนี้หลายหลายหลายครอบครัวไหมครับ
จ้า
หลายครอบครัวอยู่
หลายทางไปทางนู่นก่อนอ้อมอ้อมอ้อมไป
กันน่ะ มัวอยู่ติดฟังหวยนะเมียนมั้งน่ะ
นู่นแหละ
<laughs> โอเค
ไม่รู้จะบอกยังไง
ไอ้แสงว่าไอ้ตรงบ้านไอ้ตรงห้วยตรงนู้นยิ่งคักคนนี้ใช่ไหม
อ่า
จ้า
ไอ้ยะบ้านยายติ๋วยายอะไรเนี่ย
นั่นแหละบนบนลึกก็ลึก
นู่นนะเออ
ใช่ไหม
บนลึกกันลึกใช่
อ่าใช่
<laughs>
แต่ในบ้านก็เลยหัวเขาเนาะเนี่ยนะ
อ่า ครับโอเคอ่าขอบคุณครับยายสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า